สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็ได้พบพ้อกันอีกคือเก่าช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้อง กับบ่าวสกลคนเดิมครับพี่น้องเอ้ยมาชวนพี่ชวนน้องกินของว่าง ของเล่นบ้านนอกบ้านนาครับพี่น้องเอ้ยง่ายๆต้มกล้วยนะพี่น้องต้มกล้วย ต้มกล้วย โรยด้วยน้ำตาลครับพี่น้อง น้ำผึ้งทุกคน พร้อมน้ำผึ้งน้ำมิ่มพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยต้มกล้วย โอ้ พี่น้อง แจ่ว กล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง เหนียวหนึบนุ่ม หวาน หวานน้ำผึ้ง แซ่บ อาหารว่างยามบ่ายพี่น้องของว่าง ของหวาน แซ่บพี่น้องเอ้ย กล้วยออกส้มๆจักหน่อย บ่ฝาดเด้อพี่น้องออกส้มๆมาจิ้มกับน้ำผึ้ง โอ้ยน้ำตาลนำโอ้ครับ แจ่วเลยพี่น้องเอ้ย เหนียวนุ่ม แซ่บ อยู่มุมหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง คอกตั๊กแตน มันคับมันแคบ มุมเอาเจาะ เฉพาะตัวพี่น้องเอ้ย สิบ่สวยบ่งามเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอโทษ มันบ่มีวิว ทิวทัศน์ภายหลังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผักพี่น้องเป็นของกินเล่น แล้วได้แซ่บ คือเก่า เอาน้ำตาลนำก่อนพี่น้อง เหนียวหนึบนุ่ม ของกินเล่นที่กินเด่นนะพี่น้องเอ้ยยามว่างๆยามว่างๆให้เด่นให้หัวไปกินไป ดีก็อยู่ปากเปล่าพี่น้อง โอ้ เก็บกันแล้วทั้งนี้ กล้วยกำลังจะเพิ่ม เอามาต้มพอดี บ่แม่นสุกเลยพี่น้อง พอเพิ่ม แซ่บเนาะ อากาศก็อบอ้าวพี่น้องฮ้อนยามเย็น ยามคืนออกหนาวๆ เย็นๆ โอ้ย พอกินเล่นอยู่เลยพี่น้องเอ้ย พอแล้วได้อยู่เลย แซ่บดีอยู่ ล้นซบล้นปากเลยพี่น้อง เฮ็ดกินเล่นยามว่าง ดีก็อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย คลุกกับน้ำตาลก่อน หวานดีพี่น้อง แซ่บ โอ้ย เต็มปากเต็มคำพี่น้อง ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง อย่าเว้าอย่าว่ากันเด้อ บ่เก่งทางเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ช่องน้อยๆ บ่าวสกลก็ได้ บ่มีสีสัน บ่มีอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ง่ายๆ มีหยังก็ส่ำนั่นล่ะ ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ อ่ะ พี่น้องขอไว้ลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขคนเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ย